นู่นค่ะผืนหนึ่งนี่ก็อีกสองผืนนู่น กำลังหลากอยู่นะคะวันนี้ได้เวลาแล้วค่ะเราจะมาทำการ เอาข้าวขึ้นเล้ากันนะคะวันนี้สองแดดแล้วค่ะ อ่า สวัสดีค่ะพบกับช่อง Google Family Channel มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศการตากข้าวค่ะหลังจากที่เกี่ยวข้าวมา เมื่อวานนี่ฝนตก เลยได้ปกข้าวไว้นะคะ นี่ค่ะนุ่นผ้านู่นผืนหนึ่งนี่ผืนยาว อันเป็นข้าวสองอย่างก็เลยตากแยกแล้วก็จะตากให้มันบางๆก็เลยต้องแยกออกจาก นู่นค่ะผืนหนึ่งนี่ก็อีกสองผืนนู่น กำลังหลากอยู่นะคะ นี่ค่ะ ข้าวค่ะ สภาพอากาศมื้อนี้ ครึมๆ บ่ฮู้สิตกบ่แต่ว่า ลมเย็น ค่ะนี่ค่ะย้ายเขาออกมา พอกำลังกวดอยู่ทางนั้น ลมวีวีค่ะมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีอยู่รอแต่ แสงแดดค่ะ นี่นะคะ สภาพค่ะ ลานนี่เป็นลานตากข้าวอเนกประสงค์นะคะนี่นี่ชาวบ้านก็สิมาตากข้าวนี่ค่ะเวลาเก็บเกี่ยวมา นี่ค่ะ เมื่อวานนี่เต็มแต่ว่าเขา อันเพิ่นใกล้แห้งแล้วเพิ่นก็เลยเก็บขึ้นแต่ว่าของแม่แหม่มนี่เกี่ยวมาใหม่มันเปียก ก็เลยโสตากไว้ ค่ะ มื้อนี้ก็สิตากข้าวหมดมื้อแล้วค่ะหนีบ่ได้ค่ะ ฝนตกมาเป็น รอบๆ ชมบรรยากาศตากข้าวเด้อค่ะ ยังบ่มีแดดค่ะเนาะ ฟ้าก็ยังขี้ฟ้าหนาๆนี่ค่ะ เกี่ยวมามาเทไว้ ฝนตกมา มื้อนี้แหละค่ะสิเป็นแดดแรกถ้าแดดออกค่ะ อยากได้จักสองแดดแห้งๆค่ะ นี่ ตากนู่นอันพุ่นก็แม่นพุ่นค่ะพอกวดอยู่พุ่นค่ะ อ่ะ ย้ายออกค่ะให้มันบางๆค่ะ น้องกูเกิลก็บ่ทันได้ตื่นเดี๋ยวรอน้องกูเกิลตื่นสิพาออกมากวดข้าวอีกค่ะ บ่รู้ว่าฝนสิมาบ่ มาและจ้ะ แดดค่ะ แต่ว่าที่ฟ้าฝนก็มีอยู่ค่ะ แสงแดดมาแล้ว แดดแรกของเช้าวันนี้ น้อง Google ครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ น้อง Google ตื่นแล้ว มาตากข้าวช่วยแม่ นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ จะเที่ยงแล้วแหละค่ะ มัน ยัง ไม่มีแดดเลยจ้า มีแดดหน่อยเดียวแต่มื้อเช้านี่ เดี๋ยวที่ให้ชม กวดเขาอีกจักรอบนะคะ อาจจะได้คุมเขาหนีฝนอีก ค่ะ พอแดดเลยจ้ะ ไปชมกันเลยค่ะ มันก็ดีกว่าป่ะแหละ
บอกว่าพี่ชอบว่าไม่
กวดจะเก็บ อ่ะกวดกวดกวด
<laughs>
นี่ค่ะ บรรยากาศการตากข้าว ของเช้าวันที่สองค่ะ วันนี้ตากวันที่สอง อากาศดีมากเลยค่ะ แสงออกตั้งแต่เช้าเมื่อคืนฝนก็ไม่ตกค่ะ วันนี้น่าจะได้เก็บข้าว ค่ะ น่าจะได้ก่อข้าวขึ้นเรานะคะ อ้าวนะคะ วันนี้ได้เวลานะคะ เราจะมาทำการ เอาข้าวขึ้นเล้ากันนะคะ วันนี้สองแดดแล้วค่ะ อ่า บรรยากาศการเอาข้าวขึ้นเล้านะคะ อ่า ช่วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย